Hello my friend อยู่เกม Dragon Nest เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมนี่ก็กลางเดือนแล้วนะ จริงๆกิจกรรมเข้ามาน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งมาอัดจริงๆจังๆนะ จะได้รวบไปเลยในคลิปเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะ มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะ ก็หลังจากอันนี้น่าจะหลังจากเขาแก้บั๊กมาบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูไปทีละอย่างนะครับ ขอพูดเรื่องกาชาก่อนแล้วกันนะ กาชาปองนะครับผมมีอัปเดตชุดมาใหม่นะ แขนด้วนเหมือนเดิมนะครับเดิมไม่รู้แก้กี่โมงเหมือนกันนี่บั๊กไปหลายชุดเลยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปดูชุด class ด้วยเลยแล้วกันนะครับผม โอเคชุด class ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นชุด Fashion Show of Love นะครับผมก็จะเป็นชุดอันนี้นะ เป็นเซตพวกนี้นะครับผมก็สวยงามดีนะ มีชุดแต่งงานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะสวยงามเร้าใจสุดๆ พี่เจ้าวีใส่สูทมาทำไมเนี่ยนะครับผมใครอยากใส่สูทก็จัดไป แต่ว่าผมว่า body มันผิดสเกลไปนิดหนึ่งนะครับผมดูแบบตัวลีบๆนะของผู้หญิงผมว่าก็น่าจะสวยดีแต่ของ Warrior นี่มันแบบว่าผิดสเกลไปหน่อย มันรัดรูปไปหน่อยไม่ชอบเท่าไหร่ โอเคมานี้ชุดนะครับผม แล้วก็มีกล่องการ์ดใหม่เข้ามาใน DN Point นะเป็นการ์ดกล่องการ์ดเลเวล50นะครับไปเร็วๆแบบนี้เลย ส่วนต่อไปนะครับผม Lucky Zone นะครับผมย้ายมาที่ด้านขวาของจอนะ อยู่ข้างบนพวก craft ของนะ นี่ครับ เอาเมาส์ไปชี้ก็รู้ได้เลยว่าลงดันไหนนะครับสำหรับวันนั้นนะ ก็สะดวกมากขึ้นนะผมไม่ต้องไปนั่งกดอะไรข้างล่างแล้วนะครับผมให้มันเปิดขึ้นมานะ อันนี้สะดวกสบายมากขึ้นค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปครับอีเวนต์นะครับผมมันจะมีประกาศนะครับ2อันนะครับผมเป็น theme event กับ Limited Time Event นะครับผมก็เดี๋ยวไปที่ theme event ก่อนแล้วกันนะครับผม theme event เนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะแยกเป็นแบบว่าอีเวนต์ที่มันมีระยะเวลาส่วน Limited Time Event เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกันนะไม่รู้จะแยกเป็น2หน้าเพื่ออะไรเหมือนกันครับผมโอเคนะก็ theme event นะครับผมก็มี Goblin เข้ามานะ มันก็ถ้าเล่นเกมไปเรื่อยเนี่ยอะลง Wonderful Theme Park อะไรพวกเนี้ยก็ได้ของมาแล้วก็ไปแลกของนะก็เรื่องของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวไปดูทีเดียวนะครับผมส่วนต่อไปนะครับผม Call of the Dragon Abyss นะครับก็อันนี้ลงไอ้ดันรูนนะครับผมไม่ใช่ดันรูนนี่ดัน EX นะครับผมอ๋อรางวัลมันรับได้ครั้งเดียวเนี่ยพวกนี้จึงลงอาทิตย์เดียวก็น่าจะได้ครบ2 skill แล้วครับผมแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยก็ถ้าว่างก็ไปลงนะก็ได้โบนัสเพิ่มเติมนะมันไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรนะมันบอกแค่เนี้ยแม่งพิมพ์มาเหมือนกันหมดเลยนะก็ช่างมันนะผมน่าจะหมายถึงจำนวนรอบอะมั้งนะครับประมาณนี้ไม่ก็ชั้นสูงๆอะนะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาก็พิมพ์มาแค่เนี้ยอ่ะส่วนต่อไปนะครับผมก็เป็น War of Giant นะครับก็ไปลง Giganes Hell Mode ก็ได้ของรางวัลไปนะครับมีกาชาปองด้วยนะต่อไป Valentine Days Duck Hunt นะครับก็เป็นกิจกรรม Crazy Duck นั่นแหละครับผมแค่เปลี่ยนโหมดใหม่เป็นใช้คำว่า Valentine นะก็จะได้ไอเทมนี้มาก็เอาไปแลกปีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูของรางวัลกันอีกที ส่วน Refuse Lucky Level นะครับผมก็ Lucky Zone นั่นแหละครับไม่มีอะไร นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมันเปลี่ยนทุกวันหรือว่าเนี่ย During the event lucky level will be random อ่ะแปลว่าเปลี่ยนทุกวันนะครับผมทุก9โมงเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมอ่ะนี่ก็มีบอกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค ส่วนต่อไป Limited Time Event นะครับผมก็ Harori's Special Mission นะครับผม ก็ทำ quest ต่างๆ มากมายลงดันก็คือเล่นเกมไปเรื่อยนะ เล่นเกมเป็นชีวิตประจำวันก็จะได้ของพวกนี้มาไปแลกของนะครับ Valentine's Day อีกแล้ว Assistant Program นะครับผมทำอีเวนต์อ้าวไม่ใช่ด้วย อันนี้กิจกรรมเติมเงินนะครับผม อยู่ประมาณได้เกือบ 30 วันนะ เติมเงิน 100,000 Cash 143143 นะครับ Cash ก็ได้แหวนสีส้มไปเลย แล้วก็โคโรล่าอีก 10 อันนะครับ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ Fashion Festa นะครับผมกิจกรรม 1 ปี หรือลงได้รัวๆไปเลยยาวๆนะครับผมไม่มีจำกัดเวลานะ ก็ได้ปีกนะครับผมอันนี้กิจกรรมเก่าแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะของ patch ที่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวไปดูของรางวัลกันนะครับ ไปเลยนี่รถหวานแหววของผมทำอะไรไม่ได้นอกจากขี่ช้าๆแบบนี้ มาที่ของรางวัลไอรีนนะครับผม
Would you
อีเวนต์เลย Harori Photo นะครับ Exchange ก็ได้ของทั่วไปนะ ไม่ได้มีเศษวิโสนะครับ Mystery Month Box ก็ทั่วไปนะ Special Edition น่าจะไอรถเนี่ยแหละนะ ส่วนอื่นก็ของใช้ทั่วไปนะครับ ถัดไป New Year Dumping นะครับผม อันนี้มันได้มาจากไหน นี่นะครับผมก็คือไอ้ Goblin นะ แล้วมันเขียนว่า Goblin Reunion Dinner แต่ในนี้เสือก
Meet you.
เขียนชื่อกิจกรรมว่า
I'm the Royal Events Planner.
New Year Dumping นะโอเค ก็คือไอ้กิจกรรม Goblin เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ มีก็แลกสัตว์ขี่ได้นะ ก็มีแลกสัตว์ขี่ได้นะครับผมก็เป็นนี่สิงโตเฟี้ยวๆนะครับ สวยงามดีนะมีวิ่งเร็ว 70% เหมือนเดิม Secret Receipt Diving Little Goblin นั้นจริงก็เป็นไอเทมบนหัว แต่มันกดดูไม่ได้นะน่าจะบั๊กอีกแล้วนะครับอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ของใช้ทั่วไปตามกิจกรรมทั่วไปนะ
Would you like to know about our current event?
ส่วน ต่อไป Pink Rose Boutique นะครับผมมันไม่ใช้ชื่อกิจกรรมไปอันนี้ก็กิจกรรม Crazy Duck นะครับผมก็จะมีแลกปีกนะปีกบวก stat นะครับนี่นะครับแต่มีสีแดงสีเดียวนะเดี๋ยวสีอื่นผมจะพาไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนครับอันนี้ถ้ากิจกรรมนี้จะแลกได้แค่สีแดงแล้วก็มี Diamond Pandora 1เซตนะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่ ส่วนต่อไป
Current event?
Legenia อันกิจกรรมเก่าไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะก็ของน่ากิจกรรมเก่านะอันนี้เหมือนคุ้นว่าเก่าแล้ว เท่ากับของรางวัลน่าจะมีแค่2กิจนะแต่เหมือนกับเหลือเวลาแลกแค่ไม่กี่วันแต่ไอ้พวกนี้น่าจะกิจกรรมเก่าหมดแล้วนะครับก็เท่ากับของไอ้รางวัลเมื่อกี้นะที่ต้องแลกกับไอรีนก็น่าจะมีแค่อันนี้นะครับผมกับ
Would you like to know about our current event?
Goblin นะครับที่ต้องแลกกับไอรีนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูปีกใหม่นะครับผมปีกสีอื่นๆต่างๆนานานะน่าจะพ่อหนุ่มคนนี้หรือเปล่า Scale of Time นะก็ Scale of Time Exchange นี่นะครับผม Scale of Time เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะเดี๋ยวไปดูที่หน้ากิจกรรมอีกทีนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูของที่มัน drop นะครับอันนี้ก็หน้านี้ก็เป็นพวก Pandora นะแล้วก็มีของใช้ทั่วไปนะครับผมมีที่ costume นะจะมีปีกสีใหม่มาก็เป็นสีชมพูนะใครสนใจก็มาดูได้นะใช้ 200 แต้มเนี่ยเยอะอยู่ ส่วนอื่นเนี่ยกดดูไม่ได้แล้วกดดูไม่ได้ทั้งหน้าเลยนะครับผมยังไงพวกนี้น่าจะสวยนะส่วนอื่นเนี่ยก็เป็นแฟชั่นทั่วไปนะสีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้ อวตารเฟรมดอก็พวกกล่องแชทกล่องเฟรมอะไรพวกนี้ตัวละครนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Scale of Time เนี่ย Tale of Time อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันหาจากไหน Scale น่าจะไม่มีนะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าหาจากไหน ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ อาจจะหาในดันก็ได้นะ ซึ่งผมไม่รู้นะครับScale of Time อ่ะเดี๋ยวไปดูในเว็บดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองดูในเว็บนะ โอเคก็ไอ้ Scale of Time เนี่ยผมหาไม่เจอนะ ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะก็สำหรับกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์เกม Dragon Nest ก็ประมาณนี้ครับผม ก็จุใจใช่เลยหรือเปล่า ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเรื่องนี้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ